ในหน่วยที่ 2 นะคะ หนูก็เลือกหัวข้อเป็นพรบคอมพิวเตอร์ปี 50 vs ปี 60 ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรค่ะ แล้วก็ข้อแรกในการที่หนูจะนำเสนอก็คือ การส่งอีเมลขายของ สแปม ฝากร้าน หรือรบกวนผู้อื่นเนี่ยสามารถรับโทษมาตรา 11 ได้นะคะ นั่นก็คือตามพรบเนี่ย ปี 50 ปลอมแปลงแหล่งที่มาและรบกวนผู้อื่น ปรับ 100,000 บาทค่ะ ในพรบปี 60 เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ก่อกวนให้ผู้อื่นเกิดความเดือดร้อน โดยไม่เปิดให้ผู้รับบอกเลิกได้ ปรับไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะการที่สร้างเพจหรือสร้างเฟซตัวตนตัวเองขึ้นมาเนี่ย แล้วไปเกรียนคีย์บอร์ดคนอื่น ไปด่าว่าคนอื่นนะคะทำให้คนคนนั้นโดนเข้าใจผิด แล้วก็โดนใส่ร้ายได้เนี่ย ผิดตามมาตรา 11 ค่ะ ในพรบปี 50 นำเข้าข้อมูลเท็จ และเผยแพร่ส่งต่อ จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ในพรบปี 60 เพิ่มเติมขึ้นมาคือ ไม่ได้กระทำต่อประชาชน แต่เป็นการกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ปรับจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ให้ยอมความได้นะคะ อีกทั้งยังผิดตามมาตรา 15 นะคะ ในพรบปี 50 ให้ความร่วมมือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ในพรบปี 60 บวกเพิ่มขึ้นมาคือ โดนระงับการแพร่หลายและนำข้อมูลส่งออก ก็คือใครที่เป็นแอดมินนะคะ ก็คงจะต้องโดนแบบนี้เลยค่ะ และอีกทั้งยังไม่พอนะคะ คือผิดตามมาตรา 16 ค่ะ พรบปี 50 นำเข้า ขออภัยค่ะ นำเข้าภาพตัดต่อส่งผลให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ดูถูก ดูหมิ่น เกลียดชังอับอาย จำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ พรบปี 60 นะคะ บวกเพิ่มมาคือ รวมถึงการกระทำต่อภาพของผู้ตายด้วย ก็คือใครที่เอาภาพผู้ตายไปโพสต์ลงบน จะโดนก็คือโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ การที่เราใช้คอมพิวเตอร์ตัวเองแล้วไปทำให้คอมพิวเตอร์คนอื่นเสียหายเนี่ย ก็จะโดนเหมือนกันนะคะ อาทิเช่น เหมือนเราไปแฮ็กคอมของคนอื่นอะค่ะ มันก็ทำให้ของข้อมูลคนอื่นเสียหาย ก็โดนผิดมาเหมือนกันค่ะ คือมาตรา 12 นั่นเอง ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน จำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หากเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยของสาธารณะ หรือความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โทษจำคุกตั้งแต่ 3 ถึง 15 ปี และปรับ 60,000 ถึง 300,000 บาทเลยนะคะ แต่ถ้าทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ต้องระวางโทษประมาณ 10 ถึง 20 ปีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ